อยู่ในหน้าที่ 89 แล้วครับ เติมตัวเลขแสดงจำนวนครับ ก็มีหน่วยใหญ่ให้แปลงมาเป็นหน่วยย่อยนะครับ สังเกตนะกิโลกรัมแล้วก็กิโลกรัมนะครับ แปลง 5,000 ตันขอโทษทีครับ แปลง 5 ตัน 350 กิโลกรัมให้กลายเป็นกิโลกรัม หลักการทำเหมือนเดิมครับ 5 ตันก็คือ 5,000 ครับ กิโลมันเท่ากับ 1,000 ใช่ไหมครับ กิโลกรัมเนี่ย 1,000 กิโลกรัมเท่ากับ 1 ตัน ฉะนั้น 5 ตันก็ 5,000 ครับ กับอีก 350 ก็จะได้เท่าไหร่ครับ 5,350 นั่นเองครับ 8 ตันแล้วครับ 8,000 นะ สังเกตกิโลมันก็เป็นพันเหมือนกันนะ ถูกต้องไหม แต่มันต้องเทียบกับกรัม ถูกต้องไหมครับ อันนี้ตันเทียบกับกิโลครับ ก็เป็น 8,652 ครับ ก็คือ 8,652 29 ตันคือ 29,000 ครับ 29 ศูนย์อีก 3 ตัวครับ บวกอีก 300 ครับ ก็เป็น 90,000 โทษทีครับ 29,300 กิโลกรัม 65 ตันก็คือ 65,000 ครับ 65 แล้วศูนย์อีก 3 ตัว บวกกับ 418 เท่าไหร่ครับ 65,418 ครับ กิโลกรัม 79 ตันครับ 79,000 บวกกับ 8 ครับ ก็เป็น 79 กับอีก 8 เท่านั้นครับ กิโลกรัม เป็นอันว่าเสร็จครับ ข้อที่ 4 ครับ เท่าไหร่เอ่ย 4,000 นะครับ ฉะนั้นก็คือ 4 ตันครับ กับอีก 350 นะครับ ที่เหลือครับ 6 นะครับ 6,000 นะครับ ให้พันเป็นตันนะครับ 6,000 กับอีก 19 เท่านั้นครับ 38,000 ครับ 38 ตัน กับอีก 192 ครับ 30,000 นะครับ 30 ตันครับ กับอีก 400 ครับ 89,000 ครับ 89,000 เป็นตันนะครับ พูดเป็นพันนี่คือเปรียบเทียบนะ เหลืออีก 808 ครับ กิโลกรัมครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ ในหน้าที่ 89 ครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยครับ